นวัตกรรมเพื่อสังคมและชาติ หนึ่งร้อย ปี วิทยาศาสตร์จุฬา ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนค่ะ และมีแดดแรงตลอดทั้งปี ซึ่งเจ้ารังสีอุลตราไวโอเลตในแสงแดดนี่แหละค่ะ เป็นตัวการที่ทำร้ายผิวของสาวๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ้า กระ และริ้วรอยแห่งวัย แต่ในวันนี้ค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์ดูแลผิว สัญชาติไทย ผลิตและคิดค้นโดยคนไทย
สิ่งแรกที่คนก็จะเห็นเราเลยก็คือจะต้องเห็นใบหน้าเรา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเจอเนี่ยระหว่างที่ออกภาคสนามก็คือแสงแดดทำให้หน้าเราเนี่ยมีริ้วรอย
ไม่ว่าจะไปหาสถานเสริมสวยที่ไหน ก็ไม่สามารถตอบโจทย์แก้ปัญหานี้ได้เลย
ครั้งแรกกับนวัตกรรมการบำรุงผิวด้วยเมือกหอยทาก เมือกที่มีคุณภาพดีที่สุด ปลูกเซลล์ผิวใหม่ให้เกิดขึ้นได้ทุกวัน ศาสตราจารย์ดรสมศักดิ์ ปัญหา ภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ นิสิตเก่าคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เป็นงานวิจัยพื้นฐานของคณะวิทยาศาสตร์นี่แหละครับทางด้านชีววิทยาเรื่องของหอยทาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับหอยทากเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเป็นความรู้ของโลกเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผิวพรรณ
ค่ะ
อันนี้อันเนื่องมาจากว่างานวิจัยพื้นฐานที่เราทำเป็นวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกมาเมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ก็มาพูดถึงเมือกหอยทากที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ
นะของการเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณ
ค่ะ
นะครับหลังจากที่คนไทยเนี่ยไปนิยมเกาหลีไปนิยมญี่ปุ่นไปนิยมแต่ไม่รู้ว่าของเรามีของดีเมือกหอยทากเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าดูแลผิวพรรณเขาเรียกสกินแคร์
ค่ะ
ตัวพ่อตัวแม่นะครับเพราะฉะนั้นเราพบว่าในเมือกของไทยเนี่ยนะมีทุกอย่างที่เป็นสกินแคร์
ค่ะ
พอไปประกวดเนี่ยเราก็เลยได้เหรียญทองเยอะแยะเลยรางวัลเรื่องผลิตภัณฑ์นะสิ่งประดิษฐ์นะครับ
ค่ะ
ของเกาหลีเนี่ยนะที่เกาหลีเนี่ยที่โซล International นะครับและอันที่สองก็คือรางวัลที่เก่าแก่ที่สุดของโลกก็คือที่เจนีวา
ค่ะ
นะครับก็เหมือนกันเช่นเดียวกันเราไปเทียบกับของหอยทากยุโรป
ค่ะ
ใช่ไหมครับหอยทากยุโรปเนี่ยปรากฏว่าคนสวิตก็ชอบคนยุโรปก็ชอบนะเจนีวาก็เลยให้เราเหรียญทองการประกวดสิ่งประดิษฐ์ที่เจนีวาครั้งที่ สี่สิบสี่ ปีนี้เองนะฮะ
ค่ะ
สองพันสิบหก ต้นปีนี้เอง
ไอ้เจ้าตัวเมือกหอยทากเนี่ยค่ะ มี chemical อะไรยังไงคะที่ส่งผลดีต่อผิวพรรณของเรา
ครับสารพื้นฐานก็คือไฮยาลูโรนิก นะครับเกี่ยวกับเรื่องดูแลขุมขนรูขุมขนเนี่ยนะครับการกระชับผิวพรรณต่างๆเนี่ยเราก็รู้อยู่ไกลโคลิกนะครับลอกเซลล์ที่ตายแล้ว
อ๋อ Glycolic acid
นะครับนะครับอะลันโทอิน
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับวิตามินอะไรต่างๆมากมายเลยแล้วแถมเจอคำว่า antimicrobial คือต่อต้านจุลินชีพ
ค่ะ
สุดยอดเลยนะครับเราเจอแล้วเจอต่อต้านเชื้อราซึ่งเป็นเรียกว่าจุดเด่นของหอยทากของไทยอันนี้เลยนะครับที่เราได้ชนะเนี่ยคือจุดต่อต้านเชื้อราด้วย
ก็เรียกว่ามีตัวเด็ดๆอยู่ในส่วนประกอบของเมือก
เด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ ตัวเด็ดๆนอกจากจะมีเมือกดีแล้วนะครับปริมาณเมือกมากแล้วยังมีสารดีๆอยู่ในนั้นเต็มหมดเลย
ค่ะ หอยที่เราเอาเมือกมานี่เป็นหอยประเภทไหนคะอาจารย์
หอยที่เราใช้เวลานี้คือหอยของไทยเลยนะครับเขาเรียกว่าหอยนวล
แล้วนอกจากหอยน้องนวลแล้วนะคะอาจารย์ หอยประเภทอื่นสามารถให้เมือกกับเราได้ไหมคะ
หอยทากมีสารที่เรียกดูแลผิวพรรณเป็นเรื่องของหอยทากโดยเฉพาะ
คือหอยทากทุกชนิดมีเมือกอยู่ละ
ทุกชนิดมีเมือกแต่เขาจะส่วนใหญ่เนี่ยจะเมือกมันน้อยมีหอยนวลเท่านั้นแหละที่มีเมือกล้นเหลือที่จะออกมาให้ กับสุภาพสตรีทั่วโลกได้นะครับได้ชื่นชมได้ดูแลผิวพรรณ
ที่ มากพอที่จะทำใน ในเชิงพาณิชย์ได้
ในเชิงพาณิชย์ได้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับครับ
ในฐานะที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะอาจารย์มีมุมมองต่อคำว่าวิทยาศาสตร์อย่างไรคะ
ครับ ครับวิทยาศาสตร์นี่เป็นเรื่องธรรมชาติการค้นพบซึ่งธรรมชาตินะครับใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์เรื่องของธรรมชาติ
ค่ะ
วันนี้ก็คือการวิจัยนะเมื่อวิจัยได้ผลวิจัยมาก็นำมาสู่การพัฒนาผลงานวิจัยมา
ค่ะ
สร้างเป็นนวัตกรรม เพราะนั้นเขาจึงยอมรับในสิ่งที่เราได้ทำมาผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราทำมาในขณะนี้ครับ
ค่ะ
Snail eight ต้องเรียนว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ ท่านก็ได้แนะนำว่ามีผลิตภัณฑ์ของคนไทยได้รับรางวัลมาอย่างมากมาย
มันเป็นเมือกที่สกัดมาจากส่วนที่ดีที่สุดที่เขาเรียกว่า mantle อ่ะ
เมือกหอยที่ได้จาก mantle เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติที่ใสกว่า
สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือผิวหน้าเนี่ยเข้มแข็งขึ้น
การอักเสบของสิวเนี่ยจะบอกว่าลดลงคงไม่ใช่เพราะมันไม่ไม่เกิดขึ้นเลยครับ
ยิ่งใช้ตอนกลางคืนปุ๊บอะตื่นมาเช้ามาหน้ามันจะเหมือนมันฟูขึ้นนะคะ
คือคุณต้องไปลองอะลองเองอะลองเองเท่านั้นเลยแล้วคุณจะรู้ถึงผลลัพธ์ที่คุณได้
ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ในวันนี้ทำให้เราได้ใช้ของดีมีคุณภาพ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ผลงานทางวิทยาศาสตร์ชิ้นนี้ยังสามารถเป็นสินค้าส่งออกนำเม็ดเงินกลับเข้าสู่ประเทศได้อีกด้วย แต่การคิดค้นและการพัฒนายังคงต้องทำกันอย่างต่อเนื่องค่ะ วันนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า วิทยาศาสตร์สร้างชาติได้ สวัสดีค่ะ